สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกวยอาเจียง พายแก้วสักใบนะคะ เอาวันนี้เป็นการเก็บบรรยากาศนะคะ ยามเช้าๆนะคะ ทุกท่าน อ่าก็เป็นการวิ่งนะคะวิ่ง อ่า โหขบวนนักวิ่งประมาณ สองพัน ท่านนะคะ สองพัน ท่าน อ่าจุดสตาร์ทนะคะก็คือศูนย์คชศึกษานะคะ ศูนย์คชศึกษา ตอนนี้จะวิ่งผ่าน จุดโรงพยาบาลช้างนะคะ โรงพยาบาลช้าง อ่าโรงพยาบาลช้างนะคะก็จะมีช้างมารอ ต้อนรับนะคะนักวิ่งนะคะทุกท่าน อ่าจุด จุดโรงพยาบาลช้างจะมีช้างทั้งหมด หกเชือกนะคะ อ่า สู้ๆนะคะนักวิ่งทุกท่านนะคะ
น้ำมาเย็นเลย น้ำมาเย็น
โอ้น้ำไม่เย็นนะคะนักวิ่งบอกว่าน้ำไม่เย็น โอ้ ของเราก็เป็น อ่าแม่พังทองคูณนะคะ แม่พังทองคูณ อ่าน้องพลอยทอง ขบวนนักวิ่งนับประมาณ สองพัน ท่านนะคะแล้วก็ มีจุด จุดบริการน้ำนะคะจุดบริการน้ำ ระยะทางไกลพอสมควรนะคะทุกท่านระยะทางไกลพอสมควร มี จุดของหน่วยกู้ภัยนะคะ มีหลายๆจุดนะคะบริการน้ำดื่ม จุดของเรานี่นักวิ่งจะผ่านมาประมาณหกโมงเช้านะคะหกโมงเช้า วนมากันเรื่อยๆนะคะทุกท่าน สู้ๆค่ะ แม่ทองคุณให้กำลังใจนะคะ โอ้นักวิ่งหลายท่านเลยนะคะทุกท่าน อากาศก็หนาวนะคะ วิ่งเหนื่อยๆก็จะพอดี สิบสี่กิโลนะคะสิบสี่กิโล <laughs> สู้ๆค่ะ น้องช้างเราก็ให้กำลังใจนักวิ่งนะคะ น้องช้างของเราวันนี้หกเชือกนะคะ มารอต้อนรับนะคะ นักวิ่งทุกท่านนะคะหกเชือก แม่ทองคูณ น้องพลอยทอง จุดบริการนะคะ จุดบริการน้ำดื่ม หน่วยปฐมพยาบาลนะคะ โอ้โห นักวิ่งยังเหลือเยอะนะคะ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่วันนี้ มาต้อนรับนักวิ่งนะคะ แม่ใหญ่ นี่คือช้างซุ้มบ้านยี่สิบหลังของเรานะคะ อ่า ช้างในซุ้มบ้านยี่สิบหลังของเรา อ่า บรรยากาศเช้าๆนะคะ ที่ อ่า หมู่บ้านช้างนะคะ สองโครงการนะคะ โครงการโลกของช้างกับโครงการโคตรจักรนะคะ ร่วมตัวกัน จัดงานวิ่งนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นรายได้นะคะ เข้าโครงการนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆ บรรยากาศเช้าๆนะคะ ทุกท่าน ที่ศูนย์โคจรศึกษาหมู่บ้านช้างนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้คือจุดบริการน้ำดื่มนะคะ จุดบริการน้ำดื่มให้นักวิ่งทุกท่านนะคะ ช้างมีเสียงไหมช้าง
ขอขี่ขี่ช้างนะเพื่อนมาเลย
บรรยากาศเช้านี้นะคะ นักวิ่งทุกท่านอึดมากนะคะ สู้มากเลย มีมีแวะป้อนอาหารช้างด้วยนะคะ ทุกท่าน วิ่งเหนื่อยๆแวะป้อนอาหารช้างนะคะ น้องช้างมายืนรอให้กำลังใจนะคะ ยืนรอให้กำลังใจ ให้ทุกท่าน สู้ๆนะคะ วิ่งให้ถึงเส้นชัย บ้านยี่สิบหลังวันนี้น้องช้างมารอต้อนรับนะคะ นักวิ่งทั้งหมดห้าเชือกนะคะห้าเชือก แม่ใหญ่ไปรอกินกล้วยนะคะ รอกินกล้วย บางท่านก็แวะถ่ายรูปนะคะ กับน้องช้างนะคะ
นี่อันนี้คนละอันนะลูกนะ คนละอันนะลูกนะ เอา อัน เอาไหนถ่ายยังถ่ายยัง ถ่าย มีอันเดียวลูกมีอันเดียวอ้าว ฮะ จับสี่แล้ว โอ้ยเอาละ เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs>
อ้าวเดี๋ยววิ่งต่อนะครับวิ่งต่อได้เจอกันกลับมาเจอกันนะครับ อ่า มาแล้ว มาแล้วต้องได้ลูกช้าง
<laughs> มามาจากที่ไหนคะ
บอกผมในเมืองครับสุรินทร์ครับ
อ๋อ สู้ๆนะคะ
ตัวเมืองสุรินทร์
ขอให้ถึงเส้นชัยค่ะ
รอด้วยนะ
จ้า <laughs> น่าจะใกล้จะหมดแล้วนะคะ น่าจะใกล้จะหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอเก็บบรรยากาศนะคะ งานวิ่งมาราธอนนะคะที่ หมู่บ้านช้างนะคะวันนี้ วิ่งทั้งหมด ยี่สิบ กิโลนะคะทุกท่าน อันนี้คือรถที่นำขบวนนะคะ ยี่สิบ กิโล คนที่มาคนแรกนี่คือ คนที่วิ่งได้ลำดับที่หนึ่งนะคะ พี่คนนี้นะคะ เป็นพี่ผู้ชายนี่นะคะ วิ่งได้ลำดับที่หนึ่งนะคะ อ่า เส้นชัยรออยู่นะคะ โอ้เก่งมากเลย ไปแล้วนะคะ นำโด่งเลย แสดงว่าอาจจะเป็นนักวิ่งเนาะ ดูพี่เขาแข็งแรงมากเลยค่ะ อ่าวันนี้ก็เรา เก็บบรรยากาศนะคะ งานวิ่งนะคะ อ่า ที่หมู่บ้านช้างนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้จัดงานนี้นะคะ อ่าชาวช้างบ้านยี่สิบหลังนะคะ ทั้งห้าเชือกวันนี้มา ยืนรอให้กำลังใจนะคะ นักวิ่งทุกท่านนะคะ สู้ๆค่ะ
ครับ
<laughs> อ๋อคนนี้คนนี้คือท่านที่สองนะคะ ท่านที่สอง <laughs> ท่านที่สองนะคะ อันนี้คือขากลับแล้วนั่นนี่นี่คือคนที่สอง
สิบสี่กิโลครับ
ฮะ
สิบสี่กิโลเอง
เช็คมาแล้วบอก
ก็ วนที่สำนักงานใหญ่ สำนักงาน
จุดจุดเริ่มต้นคะที่ไหนคะควานหมาย
ศูนย์คดครับ
จุดเริ่มต้นสตาร์ทที่ศูนย์โค้ด
ครับผม
แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆถึงถึงที่ไหน สำนักงาน
วนกลับมาครับ
สำนักงานแล้วก็วนกลับมาไปที่ศูนย์โค้ดอีก
ครับ
ทั้งหมดสิบสี่กิโล
แสดงว่าเขาเป็นนักนักวิ่งมืออาชีพแน่นอน
ใช่นะคะตอนนี้ ตอนนี้ก็มีนักวิ่งที่วิ่งกลับไปแล้วนะคะสองท่านนะคะ
มาจากทางไหนครับ
มาจากในเมืองค่ะเมืองสุรินทร์
อ่า
ครับผมครับผม
ส่วนมากมาจากในเมืองสุรินทร์หลายท่านเลยนะคะ แผนกบริการน้ำดื่มนะคะ
มังกรมืออาชีพ
คือจุดตั้งไงวะ ครัวจุดตั้งไงวะ
เขาเริ่มรอกี่โมง
โอ้รู้ตีสี่ตีห้าตัว นี่ท่านที่สามมาแล้ว อ่ามีแต่ผู้ชายเลย อ่าคนที่หนึ่งคนที่สองไปแล้วนะคะ นี่คือท่านที่สาม อ่านี่คือท่านที่สามนะคะ อ่าท่านที่สามมาแล้วนะคะ หนึ่งในสามนะคะวิ่งผ่านมาแล้วนะคะนี่ท่านที่สาม อ่าคนนี้ที่สามนะคะ <laughs> อาจารย์สู้ๆค่ะ ท่านที่สามไปแล้ว ปิดคลิปกี่วันเนาะ รู้เลยได้ไหม โอ้มีแต่พี่ผู้ชายเลยนะคะ อ่าสี่ห้าหกตามมา สี่ห้าหกตามมา อันนี้คือขากลับแล้วนะคะทุกท่าน สี่นะคะท่านที่สี่ อ่าท่านที่ห้านะคะ ท่านที่หกนะคะ อ่าหกท่านแล้วนะคะที่ นำหน้าไปนะคะ
สวัสดีครับคุณครู โอ้ไม่ได้เจอคุณครู สิบกว่าปี สิบหกปีนะครับ ก็เป็นคุณครูของผมเองนะครับจากประถมปสามครับ ตอนนี้ครูสอนอยู่ที่ไหนครับ คุณครูอ๋อคุณครูสมเกียรติบุญลบนี่จำได้ครับผม <laughs> ขอบคุณครับคุณครูดีใจครับที่ได้มาเจอ ครับผม
เหลือเยอะอยู่ครับครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง มา มาพี่น้องพร้อมแล้ว
ระยะห้ากิโลหญิงนะครับลำดับที่สามนะครับลำดับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับเข้าเส้นชัยครับได้แก่คุณพงษ์ดาดาวเวียงครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับสถิติ
ลบไป ลบไปเลย
ยี่สิบห้า นาที ห้าสิบแปด วินาทีนะครับนี่คือรางวัล overall นะครับระยะ ห้า กิโลเมตรหญิงนะครับอ่านะครับก็คือคุณ พงษ์ดาดาวเวียงจากจังหวัดสุรินทร์นะครับด้วยสถิติ ยี่สิบห้า นาที ห้าสิบแปด วินาทีครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ยาย โอ้คุณยาย
ยบุตรค่ะจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสุรินทร์ค่ะ
ยาย
ครับ
เตรียมตัวเลยนะคะ อ่าค่ะ
อันดับที่สองครับ
รอก่อนเพื่อถ่ายภาพร่วมทั้งสามรางวัล
คุณมุทิตาศรีปิยบุตรนะครับจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสุรินทร์
ค่ะ
ยี่สิบห้าจุดสามสอง นาที
ค่ะ overall ห้ากิโลเมตรหญิงค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีด้วย
ค่ะและ รางวัล overall ระยะห้ากิโลหญิงคุณ สุภกรเงินสมบัติทีมโค้ชพัทค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
จาก ยี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ
และ รางวัลชนะเลิศอันดับสองด้วยนะคะ
ยี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ดนาทีนะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับเรียกว่ามาไกลนะครับแต่ว่าเป็นนักวิ่งที่ประสบความสำเร็จในลำดับที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เชิญถ่ายภาพร่วมกันนะครับในประเภท
ค่ะทั้งทั้งสามท่านเลยนะคะ
overall ระยะ ห้ากิโลเมตรหญิงนะครับ
overall ค่ะ
เรียนเชิญครับ
ไม่เรียนอะไรนะ นี่เอ้ยพอไม่ได้ มัดไว้มัดไว้ นี่มัดนี่นี่ นี่สัตว์โดน มัดสั้นๆ เตรียมการมา
ครับ ระยะถัดไปนะครับเป็น
นี้นะคะเราก็น้องช้างนะคะพา พาแม่ใหญ่ทองคูณนะคะ อ่ามายืนรอนะคะให้กำลังใจที่หน้า โรงพยาบาลช้างนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะให้กำลังใจนักวิ่งทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะวิ่งเข้าถึงเส้นชัย คลิปนี้นะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกวยอาเจียงพายแก้วสักใบด้วยนะคะวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานสวัสดีค่ะ แม่ใหญ่สวัสดีน้อย นี่ <laughs>